นี่เบิ่งคอหักนะ
ได้
จีกเลย
ได้บ่
เกือบขาด
เริ่ม ไก่เขาไก่เขาเลยเด้
ปาโถสิไปได้บ่ดีนะ พระเจ้าหากเฮ็ดไปนี่กินนี่นึงได้นี่นะ
มาจะเส้นทางกัน ขาดหมด
อุ้ย
ก็ในฝนตกมา
ปาโถ
เป็นอะไรดอนนี่นะ จกมา ถ้าจกมาเจือนกันยังโอเคเนาะเอาไปได้ถือจกมานะ
บนนี้ได้พิลึก มาในนี้ก็ครึ่งจักเอาเลยนี่
แทงน้ำเนาะ ใส่ตีน
ทางนี้เละเลยทุกคน
มันขึ้นแล้ว
รถลมรถค่าอย่างหนักทุกคน บ่สามารถที่จะ เอารถขึ้นได้ง่ายๆนะในจุดนี้ เดี๋ยวน่าจะ เอาเสือกมาวิ่นเอา อยู่ในจุดนี้เราบ่บ่คิดเลยได้ว่ามันสิเป็นแบบนี้นะ เราก็คิดย่านแต่ว่าที่ผ่านมานั้นก็ย่านอยู่ กับทางนานี่ก็ยังย่านเพราะว่ามันเป็นห้วยนะ แต่ว่าในจุดนี้มันเป็นทางเตินๆแต่ บอนนี้มันน้ำต้นลง มันก็เลยเลิก
กำลังนะคือ
แต่ว่าเกาะทางนี้มันบ่ได้ทางนี้ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ดึงเชือกแน่ดึงเชือกแน่
ขึ้นขึ้นเอามามันคือ
แม่แล้วก็เสือก
โอ้ได้เลยนะ
บ่รู้ว่าเชือกสิขาดหรือบ่นะ
เพราะต่อไม้พวกมีมีอยู่ ไม้มันยอบลง
ตอนนี้นี่เฮ็ดวิธีได้ก็ค่อนข้างยากเลยทุกคน เฮาก็บ่อยากถ่ายหลายเพราะว่าเดี๋ยวแม่มันสิเต้นนะ เดี๋ยวเฮาบัดเอารถขึ้นแล้วจังเบิ่งว่ามันสิขึ้นได้หรือบ่เนาะ ตอนนี้ รถเฮาก็วิ่งขึ้นมาในจุดหนึ่งละเอาเชือกออกก่อนตอนนี้ เพราะว่าเชือกมันเข้าไปยำอยู่ในโป่งมันหลายนะ
นี่
ใช่เป็นอะไร
ก็ตะลูน
อ๋อใส่มาเบิ่งใกล้ๆดูมันบ่เห็นนะกล้องกะ
ยังเหนียวอยู่เนาะ
โอ้ยลูนหน่อยนึงเสือกมันหุไปนะกินนี่
ชื่อมันรู้เด้
เออมันขาด
ขาด หู
อ๋อตัว กะเสือกมันกะ
เชือกขึ้นขาด
ยังใหม่อยู่ได้แต่ก็ยังขาด
เจ็บย้อนถึกมือวางแอบเกินไปหน่อยหนึ่ง
เสือกใหม่ๆยังขาดทุกคนเอ้ย
แห้งไปนะ
ทางลุ่มมันนักอันนี้มัน มันดันอะไรได้อยู่ลุ่มนะ ป้าตัว
อ๋อเชือกใหม่
เสือกใหม่ๆจนขาดทุกคน
เห็นมันเจ็บ
ผมมีเจ็บเรื่องแบบย่อย เชือกใหม่ๆขาดเลย
ว่าดีดมือน้อย เด็กที่น้อย
มาเบิ่งทางหลังเบิ่งดู ทางหลังนี่รู้สึกว่ามันหนักเกินเลย ทางนี้ก็
มันงัดแสดงว่ามันงัด
เต็มเลย
งัด
แบบมันเป็นหอมน้อยเนาะ
มาดิ
มันบีบเข้าหากันนะ
ลงหันเลยนะ ตีนมันอันนั้น ตีนมันเดอะครับมันมันลงเลิกแห้ง
มัน มันบีบเข้าหากันเนาะเฮาอะ
แมน
บีบเข้าหากันแล้วก็มันจมลงพร้อมเด้
มัน มันอันนั้นก็นอก
ตอนนี้ตอนนี้ขึ้นมาได้แล้วคือว่า ยังรอบสุดท้ายวิทย์เลยบัดนี้นะ
ขึ้นได้แล้ว
ไปวิทย์แล้วหัวน่ะมาครึ่งถังบาดเนี่ยเครื่องอยู่ถังนี่มันจิพุลง อ่า เครื่องเครื่องเครื่องเขาสิคุ้มเหนื่อยแล้วนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิจองคนนี้แล้ว
เออเอา
เอาจะจองกัน
บ่ได้แห้งโดนยู่ไว้
ไป จะเข้าจะเข้า ให้นักข่าวไปนะก่อน
วางแขกวางขาเด้อ ไปเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ตก เอาไปมาดิ
เป็นพี่เยอะ
ถือว่าวิทย์บาทนี่ มีแต่สิปลดเชือกแล้วก็เดินทางต่อทุกคนเส้นทางยากๆของเฮากะ
เป็นร้อยที่ก้อนนี่ก็ได้เติมพลังนั่น
ยังค่อนข้างหลายอยู่กะไปติดตามเบิ่งนำกันรุ่นเบิ่งนำกันว่า ทีมงานของชุมเฮาสิไปฮอดจุดหมายจักโมงมื้อนี้
ลงมามัน เก่งดอกเก่งเข้ากับซอย
ตอนนี้เฮามาแล้วก็ คอรถเฮาหักนะบ่สามารถไปต่อ นี่เบิ่งคอหักนะ
ได้
จีกเลย
ได้บ่
เกือบขาด
คือว่ารอดไปทุกคนเลยเอาไปยืน
<coughs> บัดนี้เฮาก็สิได้เปลี่ยนข้อนี่แหละ ข้อตัวนี้ก็ไปยืมกับเจ้ามาเถียงใกล้ๆนี่แหละ
นี่กันนะตายทันเว้ย
ถือว่า ตอน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วแป้งรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิเดินทางต่อไปแล้วบัดนี้ เมื่อกี้นี้ตอน พอแอดพาแนดเพิ่นไปยืมมันคอรถกับบ่าวนิวนะเฮา ฝนมาปอแปะปอแปะก็เลยตั้งเต็นท์ไว้ทา ลังหนึ่ง บัดนี้ก็กู้แล้วก็เดินทางต่อนะ ตอนนี้เฮาหากะมาฮอดที่พักแล้วทุกคนกะเวลา เวลาตอนนี้ประมาณ สิบโมง
โมงแล้ว
สิบโมง
แมน
คือว่า หิวข้าวหากะมาฮอดกะ ฝนก็ไล่นำอยู่หึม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 อยู่ โอ้เส้นทางมื้อนี้ค่อนข้างยากลำบากหลายทุกคนเลย อันนี้แม่นกบเขียดที่เก็บมานำทางเลยนี่นะ เป็นอาหารอาหารค่ำเฮาในมื้อนี้แหละมื้อนี้ ตอนนี้ก็สิบโมงละ
เอาแต่มันขาดมัน
เดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน
เหมาะเจาะให้เพิ่นเล่นบ่
สวัสดีในยามเช้าๆอีก ทุกคน มื้อนี้มื้อนี้ยังอยู่ในป่าอยู่เลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮาออกมากะ สิบโมง ข้าวก็บ่ได้กินก็นอนเลยนะฝนก็ตก อย่างหนักเลยเมื่อคืนนี้ ช่วงเช้าๆนี่ฝนมาอีกเลยได้ทุกคน ฝนก็ค่อนข้างแห้งเติบละ จักสิหาอยู่หากินจังได้แล้วมื้อนี้ทุกคนเด้อ แต่ว่าของอยู่ของกินเฮาเมื่อคืนนี้เฮาก็ยังบ่ได้เฮ็ดกินได้ นี่ กบ กบเขียด กระปู เก็บมานำทางเมื่อคืนนี่แหละอันนี้ ตอนนี้ฝนแห้งแล้วทุกคน ถือว่าแห้งกว่าที่ทายไปเมื่อกี้นี้นะ ตอนนี้ดังไฟหาก็เริ่มสิติดเพราะว่า ฟืนกับเปียก แบบว่ามันชื้นไปหมดเลยนะ แถวเฮาอยู่นี่ก็ มันเปียกมันชื้นพอน้ำมาแห้งนี่มันจะไหลมาในนี่นะ อันนี้น้ำเริ่มเศร้าเลยได้นี่นะ ก็ตอนนี้ก็ยังมืดฝนอยู่ เฮาอยู่ในโรงแน่แล้วก็บวกกับมืดฝนแน่มันก็เลยยังมืดที่จริงก็สายเติบเลยได้นี่ ประมาณหกเจ็ดโมงละ
จะเอ๋ หวัดดีชาวโลก
ปลาน้อย สวัสดี
ปิงมันละ จับมาแต่แต่เมื่อคืนนะทุกคน
ปิ้งยากมันเออมันยังแสบ
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
อันนี้ปิ้ง
ปิ้งแล้วเขาก็มา
เขียดกระปาดทุกคน
โอเคอยู่
แจว
เดี๋ยวไปปิ้งก่อนมัน
เด้อตัวนี้มา
มื้อนี้เฮ็ดแต่เมนูเดียวได้ทุกคนเลยเฮ็ดปิ้งเอา เพราะว่าเฮ็ดแกงนี่ คือสิยังบ่คิดยากปานใดก็เลยเฮ็ดเมนูปิ้งเอาแบบง่ายๆเลยนะ
ปิ้งตำแจ่วแซ่บๆแจ่วมะนาว
เขียดกระปาด
แต่แซ่บเนาะ
โอ้คักได้นี่
น้องก้อย
อันนี้กระหอก
น้อย
นกอันนี้
มันบ่ฮ้อนบ่เนาะหรือว่าใจ
อันนี้กระหอกอันนี้ไก่นี่
หรือว่าใจอันนั้นมันเอง
ไฟนี่บ่
เออ
ไฟนี่รู้สึกว่ามันบ่ฮ้อนวะ
เอาใจว่ามันบ่ฮ้อน
หรือว่าใจคนในห้อนก็ไฟ
หรือว่าใจคนฮ้อนกว่าไฟ
โอ้
มันอยู่เลยเด้
หิวข้าวแห้งแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เพราะตั้งแต่วานนี่
แต่แต่
กินข้าวเที่ยง
เออ
เที่ยงว่านนี่
ตั้งแต่เมื่อวานนี่เราเดินทางมาก็บ่ได้กินข้าวเลยเด้
แม่น
แล้วก็เมื่อคืนนี้ว่าสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่ากบเขียดที่จับมาตอนกลางคืนนั่นแหละแต่ว่ามันดึกแล้วก็เลย นอนนะไผก็พากันเมื่อยล้าแล้วก็นอน
เมื่อย เมื่อยหลาย
ตอนนี้ฮะก็เห็นแดดเห็นตะเวนแล้วทุกคน ก็คือสิ กินข้าวแล้วก็คือสิไปหาเลาะต่อ นก หรือว่าหายิงกระหอก หาแนวอยู่แนวกินต่อไปได้อยู่นะ เบิ่งจาก สภาพอากาศนะ ตอนนี้แจ้งจังปางเลยได้
เดี๋ยวว่าโซ่เลยนะ
เด้เบิ่งบงแคมป์บงพักของเฮา ถือว่ากับข้าวก็ใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยว ถ้ากินข้าวทุกคนนะ
เริ่ม ไก่เขาไก่เขาเลยเด้อ
มามามาทุกคน มี ปิ้งเขียดนั่นแหละปิ้งกบปิ้งเขียดนะกินกันแซ่บๆมันเนี่ย หิวข้าวเด้
โอ้ยิงนก
เมื่อกี้คือเกา
อืม ตัวมันแสบนัว
อืม นกน้อยนี่ก็สบายขนาดเนาะ
ปิ้งปาดแล้ววะ
ห้ามบลงแต่รถไถครับ
อืม
มาทำทางจับเอาทำทางเลยทุกคน
ไข่มันได้เนี่ย
ไข่ตะปานฮะหรือไข่กบ
ไข่กระปาน
มันเป็นไง
เป็นคือพองามแซ่บ
อืม ขาวๆเห็นไหม
อืม กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็มีแต่สิ พากันไปหาแยกย้ายกันไปหาอยู่หากินอีกคือเก่าทุกคน ก็แต่ละมื้อแต่ละวันก็ขึ้นมานี่
หากิน
หากินหรือว่าหาของ มากินหรือว่าถ้าโชคดีก็อาจจะได้ตัวที่ใหญ่แล้วก็เมื่อฮอดบ้านฮอดเทือน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อทุกคน
โอ้สองคลิป
พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวสิไปหา ลัดสวาย มื้อนี้
มันรัดทราบว่า
อืมบ่แม่นลัดเช้าเด้ไปลัดสวายเพราะว่ามันสวายเลยเด้
ตายเลย